สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองเรื่องสร้างเข็มทิศด้วยตนเองนะคะ ซึ่งอุปกรณ์จะประกอบด้วย เข็มเย็บผ้า แผ่น ฟิวเจอร์บอร์ดนะคะที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นแท่งแม่เหล็ก จานนะคะที่ใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แอปพลิเคชันนะคะที่เป็น บ่งบอกทิศนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีการทดลองของเรานะคะ เราจะทำการเปลี่ยนเข็มเย็บผ้าเป็นแม่เหล็กค่ะ โดยวิธีง่ายๆที่สุดของเรานะคะ คือนำแท่งแม่เหล็กมาถูกับเข็มประมาณ 10-20 ทีค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้เข็มเย็บผ้าเป็นแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปวางบนแผ่นโฟมค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำไปลอยบนจานกระดาษที่มีน้ำลอยอยู่ค่ะ ค่ะผลการทดลองของเรานะคะ จะพบว่าแผ่นเข็มทิศที่เราสร้างขึ้นนะคะ จะลอยน้ำค่ะ สักครู่นะคะก็แผ่นเข็มทิศของเรานะคะ จะลอยไปทางทิศเหนือนะคะ
ค่ะสำหรับคำถามหลังการทดลองนะคะ หากหน้าบ้านนะคะเป็นทิศเหนือแล้วหลังบ้านจะเป็นทิศอะไรนะคะคำตอบนั่นก็คือเป็นทิศใต้นะคะสำหรับข้อที่2นะคะ ทิศที่อยู่ทางด้านขวามือของทิศตะวันออกคือทิศอะไร ก็จะเป็นทิศใต้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ การทดลองนี้นะคะจะสรุปได้ว่าเนื่องจากบนผิวน้ำนะคะ จะมีแรงเสียดทานที่น้อยมาก เมื่อไม่มีแรงมากระทำกับเข็ม มีแต่เพียงแรงของสนามแม่เหล็กโลก เข็มก็จะหมุนนะคะ สักครู่ปลายเข็มด้านหนึ่งค่ะ จะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ